อ่าลูกฟักมาแล้ว
มันเลย
นวลที่ห้าโลพี่นะ โอ้ยห้าโลมังหกโลมัง อุ้ยตายนัก
เอาหาลูก
<laughs> นัก นี่ตีว่าหน่วยเต้าเต้าพี่นะ ประมาณหน่วยงานที่บาทเหมือนกับตุ้ยไต่วงงานที่บาท อืมลูกควัก เอาลูกควักไม้ เอามาแต่หัวใจเอามาใกล้ง่ายก็
ร้อยเขาใส่ถุงมาแน่
นี่นี่เลยตา
มันอยู่เยี่ยว
หน่วยอธิบาทตุ้ยตาย เอาไหม เออ ตุ้ยตาย นี่ มาแล้วครับฟักทอง เก้าร้อยกิโลเมื่อกี้ส่งต่างๆนี่ออเดอร์ ที่ ที่สั่งเอาไว้นะครับอันนี้อันนี้ห้าลูก
ร่องวิ่งมันช่วย
อันนี้หนึ่งร้อยโล อันนี้ที่จองเอาไว้คนละสองลูกสามลูกนะครับมีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปส่ง ที่เขาจองเอาไว้สองร้อยโลนะครับนี่ในนี้อันนี้สองร้อยกว่าโลที่เขาจองเอาไว้ สองร้อยกว่าโล เดี๋ยวไปส่งให้ที่วชิรานะครับ
เต้าเต้าlà mèo nửa lương tôi มาล่วงเคยม่อนทองโลแต่ได้ทีเนี่ย ทีนี้เรียนม่อนทองโลโลแต่ได้ก็ใครบ้างคะ
ไม่รู้
คืออะไร
คือมาก
มาเนี่ยช่วยนะ
นี่แน่
เหนือช่วยช่วยช่วย
กระพริบไหมเปิดไหมพี่ เออนี่แหละเนื้อ เออแหละเนื้อ
ไปได้
ไม่ได้
รถไปไม่ได้
นี่ในส่วนท้ายรถนะครับก็มีสาม สามเจ้าต้องไปส่งนี่ของรองแมวของผอสอน แล้วก็ของร้านลูกกวางไทยเอกสาร แล้วก็อันนี้ของน้องที่อยู่ควนหินครับจะไปส่งหนึ่งสองสามสี่สี่เจ้าแล้วก็ในรถของน้องลา ห้าเจ้านะครับเดี๋ยวไปส่งมันก่อนนี้เหลืออีกสามเจ้าหนึ่งสองสามคนละลูกนะ แล้วก็ไปส่งวันวันวันจันทร์เจ้าของมาเอาวันจันทร์นะครับครูวิครูนัชชาแล้วก็ครู ครูครูพัชรีนะครับ อันนี้เหลืออยู่ลูกหนึ่ง ไว้ต้มนึ่งกินนะครับ